รัมสไโอ้ผไ้ยนั่งอานี้กันานั่งนั่งอ้า

บาบ่มันเะจะไปคนดีมันไปพี่บาบ่บาก็ยามันเด้นั่งเดียวแล้ย่าับาก็ยาอาไปปวดที่ไีติวติมันเป็นบามันก็ไปปวมันที่นั่งก็มันเป็นบานักไปปวอยู่เนี้ยเอาไปปัวแต่ใจงานบ่เลยไงานังปาดข้อเอาเดือดมันนักจังกระตูงก่นี่เนาะปาดข้อและอิทนเราะนัซ้ำเดือดเฟ็มนหนักไปปาดข้อีิเจ้าขีรียดเพื่อนบมบ่นั่งกูขีแขี้ยาที่ติเหมันเาปปาดติดเกลือไหลห้า ป้าปาปาคนทนมาละเื่อนคดมาละแม่พวกพวกพวก็จะบริหารอีจิว่างก็จะก็จะกระหายมันอยู่บริหารก็หายฮะมือมือจะเมื่อนอนนอเนาะนอิจิวเนาะเป็นอย่างเย็ยางเนอยางอิ้วคุ่นคอยไปไปมาเดือป่าจะไปจะกระมัสซงคในเดือป่าเอออยกส่งเนาะมีญปตาจะกระชิซื้อขาเมาให้คอยบ่ กยาคิว่าขมอมกินึงนเหตุการลูกมาแดกหายสินมันุูจากยะรมันหายมันใยีติวหลูกนะไอมจะส่งร่ำล่ำล่ำได้ไหมหายเจอางหายเจอมีดเอบอ่่ำล่ำอันนี้รัอันนี้อันนั้นพ่ลงร่ำคือร่ำเหลือง